สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำไปเรื่อยในก็พักนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมา ทำ ขยายนะครับเพาะขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ นี่ครับ ซึ่งผม ได้สั่งอันนี้เป็นหัวเจื้อนะครับ หัวเจื้อชนิดผงนะครับ ที่เขาสามารถเอามา ขยายต่อได้นะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มานี่คือเหมือนอย่างนะครับ ก็คือ มันเป็นเชื้อราเขียวนะครับ คือตอนนี้เนี่ย นะครับ ผมจะใช้ในการ ช่วยในการทำนานะครับ คือตอนนี้ รู้สึกว่าจะมี เชื้อรานะครับโรคใบไหม้นะครับ โรคใบไหม้เชื้อราอะไรอย่างต่างๆระบาดในนาข้าวนะครับ ตอนนี้ แปลงกล้า นะครับก็เกิดการระบาดแล้วนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ใจ ป่อนะครับ ใจสารเคมีนะครับใจยา พ่นนะครับ มันก็เอาบอยู่นะครับพ่นไป2รอบแล้วนะครับ ซึ่ง ผมจะเพาะเชื้อตัวนี้นะครับเชื้อราไตรโคเดอร์มาตัวนี้ไปใจนะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาตัวนี้คือเป็นเชื้อราปฏิปักษ์นะครับ เป็นเชื้อราที่มีประโยชน์ใน ทางการเกษตรนะครับ มันสามารถไปกินเชื้อรา ศัตรูพืชต่างๆได้นะครับ เป็นห้องว่า ผมห้องว่าราเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็เหมือนเชื้อราตัวนี้มันเหมือน เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ เหมือนเชื้อราที่เราหันในก้อนเห็ดนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นสีเขียวนะครับ มันสามารถกินเชื้อราอย่างอื่นได้นะครับ ผมจะเพาะตัวนี้นะครับ แล้วไปพ่น นะครับนำไปพ่นใน นาข้าวนะครับ ไปพอว่าครับว่าอุปกรณ์มีอย่างพ้องนะครับ อันแรกก็คือ หัวเจื้อแน่นอนนะครับ คือผมได้สั่งหัวเจื้อมานะครับขวดละ100 กว่าบาทนะครับ เพาะได้ประมาณ15 ถึง 20 โลนะครับ อันที่สองนะครับ ข้าวนะครับ ผมใช้ข้าวสวยนะครับ ข้าวตัวนี้นะครับเขาจะหุงแบบแข็งๆนะครับ หุงแบบแข็งๆนะครับ ตามสูตรมันก็คือ ข้าว3ส่วนน้ำ2ส่วนนะครับ เป็นให้ใจประมาณนี้นะครับบ่ฮื้อมันนิ่มเกินนะครับ แต่ฮื้อมันออกเป็นแกนนะครับเป็นแกนพุยๆนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ครับนี่ก็ออกพุยๆนะครับ นี่นะครับ จะออกผุยๆนะครับ เข้านะครับ ครับ กล้องไหนครับ นี่ครับ จะออกผุยๆนะครับ ผม หื้อมันเป๋นแก๋นนะครับ หื้อเหลือแก๋นไว้นะครับ ปกติเขาจะใส่ผง ใส่ข้าวนึ่งน้ำนึ่งนะครับ แต่อันนี้คือข้าวสามส่วนน้ำสองส่วนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หนังยางนะครับ และก็ถุงนะครับ ครับ ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกนะครับ สำหรับใส่ข้าวนะครับ ผมใจ๊ก็คือ 8 คูณ 12 นะครับ ขนาด 8 คูณ 12 นิ้วนะครับ ซึ่งเขาจะตักข้าวใส่นี่นะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโล แล้วเขาก็จะเอาเจื้อเหยาะเข้าไปนะครับ มันมีวิธีการทำจะใดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อีกอย่างหนึ่งคือไม้จิ้มฟันนะครับ เพื่อเขาจะใจ๊แตงถุงนะครับ ซึ่งเชื้อราตัวนี้นะครับ ผมเกยใจ๊มาแล้วนะครับ มันได้ผลนะครับ มันสามารถยับยั้งเชื้อราอย่างอื่นได้นะครับ โดยตี้บ่มีพิษมีภัยต่อคนใจ๊และสิ่งแวดล้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปดูวิธีการทำครับ ถุงครับ ถุง ครับ ตักข้าวใส่ครับ ประมาณ 3 ถึง 4 ทัพพีนะครับ นะครับ นี่นะครับ เราตักข้าวใส่ในขณะที่ข้าวยังมีความร้อนอยู่นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเขาก็พับฟางอี้ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเขาจะใส่เจื้อกันนะครับ เขาก็ใส่ เอาข้าวใส่ถุงจนหมดนี่นะครับ ครับ ผมจะใส่ประมาณ 4 ทัพพีนะครับ ครับ ทำเจเลยจนข้าวหมดหม้อนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับ มันยังมีไอห้อความร้อนอยู่นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพับปากไว้อีกนะครับ เพื่อ ฆ่าเชื้อในถุงนะครับ นะครับ เขาก็จะทำจน เดี๋ยวผมจะใส่ นะครับเอาเข้าใส่จนหมดนี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมได้ จัดการใส่ถุงไปหมดแล้วนะครับ เข้าหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เข้ามันยังห้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวรอแหมสักกำนะครับปล่อยให้มันเย็นลงแหมสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาเจี้ยยอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันกำนะครับ ครับ นะครับ เชื้อรานะครับ เชื้อราที่ กินใบข้าวนะครับ เชื้อราใบไม้นะครับโรคใบไม้เป็นห้องเชื้อรานะครับ ในตามความเข้าใจของผมนะครับ กับโรคไอ้ไม้คองงวงนะครับ ที่ของงวงมันม่านนะครับ มันจะเป็นเชื้อรานะครับ มันสามารถ เชื้อรามันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ มันสามารถขยาย และลามไปได้นะครับ ที่เขาสร้างความเสียหายให้กับพืช นาข้าวเขาเป็น อย่างมากนะครับ ซึ่ง เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ คนทำไร่ทำนาเต่าที่ผมหันนะครับ เปิ่นก็จะใช้สารเคมีนะครับ ในการ พ่นนะครับพ่นยับยั้งหรือว่า ต้องการที่จะฆ่าเชื้อราตัวนี้นะครับ ผมว่าในความเข้าใจของผมก็คือ มันก็ดีนะครับ มันหันผลตันตานะครับ แต่สารเคมีหรือว่ายาก็คือ ในความคิดของผมก็คือ ถ้ามันละอองมันไปถูก โดนตรงไหนนะครับ มันก็อาจจะตายหรือยับยั้งเชื้อราตรงนั้นได้นะครับ แต่ตรงที่มันบ่โดนแล้วครับ เชื้อราตรงที่มันบ่โดน ยานะครับ มันก็บ่ตายนะครับ มันก็สามารถลามไป ได้อยู่นะครับ ระบาดไปได้อยู่นะครับ แต่ บ่อยากคิดว่าถ้าเกิดมันดื้อยาขึ้นมานะครับ ตอนนั้นเขาจะเพิ่มปริมาณแหม นะครับพ่นแหมรอบสองรอบ บางครั้งบางทีมันก็อาจจะเอาบ่อยู่นะครับ แต่ข้อดีของตัวนี้ก็คือที่ผมใจ๊นี่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันเป๋นเชื้อราเหมือนกั๋นนะครับ มันเป๋นสิ่งมีชีวิตเหมือนกั๋นนะครับ ก็ง่ายๆ นะครับ ถ้าทุกท่านกึ๊ดบ่ออกนะครับ นึกบ่ออก ท่านไปดูก้อนเห็ดตี้เปิ้นเพาะไว้ในโฮงนะครับ มันจะเป๋นเชื้อราจาอั้นนะครับ แต่มันเป๋นคนละสีกั๋นนะครับ ตัวนี้จะเป๋นสีเขียวนะครับ เชื้อราเห็ดจะเป๋นสีขาวนะครับ มันจะเป๋นสิ่งมีชีวิตอย่างเดียวกั๋นนะครับ เวลามันเดิน มันก็จะลามเหมือนกั๋นนะครับ กิ๋นไปเหมือนก้อนเห็ดนะครับ มันจะลามไปกิ๋นไปเรื่อยๆ นะครับ แต่เชื้อราตัวนี้เนี่ย มันไปกิ๋นเชื้อราตี้เป๋นศัตรูพืชนะครับ เป๋นอาหารนะครับ ซึ่งเวลาเฮาพ่นนะครับ มันแตกต่างจากสารเคมีก็คือ เวลาเฮาพ่น ขอแค่ละอองมันไปโดน ไปเกาะต๋ามใบพืชนะครับ แค่นั้นนะครับ มันก็จะทำก๋านเจริญเติบโตนะครับ ขยายเหมือนลามไปเหมือนเชื้อราในก้อนเห็ดนะครับ ไปเซาะหาเชื้อราศัตรูพืชนะครับ และก็กิ๋นนะครับ ยับยั้งนะครับ ตัวนี้เป๋นสิ่งมีชีวิตนะครับ ขอแค่มันละอองมันไปโดนเกาะอยู่ตรงใบพืช แค่นั้นแหละครับ มันก็จะทำงานคนเดียวของมันนะครับ นี่คือข้อดีของไตรโคเดอร์มา เต้าตี้ผมเข้าใจ๋นะครับ ถูกผิดจาใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ มันสามารถทำงานคนเดียวได้นะครับ แตนเฮาได้นะครับ โดยเพียงแต่เฮาพ่นหื้อมันเป๋นละอองไปโดนเกาะตี้ใบพืชแค่นั้นนะครับ บ่ต้องโดนจุดตี้มัน บ่ต้องโดนตั๋วเชื้อราศัตรูพืชก็ได้นะครับ ปล่อยหื้อมันลามไปกิ๋นไปคนเดียวมันนะครับ ตั๋วนี้นะครับ มีทั้งพ่นป้องกั๋นนะครับ ก่อนตี้จะระบาดหรือระบาดแล้วพ่นเพื่อยับยั้งนะครับ ต๋ามความเข้าใจ๋ของผมนะครับ นี่แหละครับ คือข้อดีของมันครับ และอีกอย่างหนึ่งคือบ่เป๋นอันตรายต่อคนและพืชนะครับ ตั๋วนี้นะครับ บ่เหมือนสารเคมีนะครับ มันน่ากลัวนะครับ น่ากลัวตรงตี้ว่าสารตกค้างกับตั๋วตี้ซึมเข้าในผิวหนังของคนใจ๊นะครับ ตั๋วนั้นเฮามองบ่หันนะครับเนาะ บ่สามารถจะอู้ได้นะครับ สำหรับวิธีก๋านใส่จาใดนะครับ เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นครับ ครับ ต๋อนนี้ รอข้าวหื้อมันเย็นลงมาสักหน้อยก่อนนะครับ คือมันฮ้อนล้ำไปนะครับ หื้อมันเย็นลงมาเหียหน้อยก่อนนะครับ แล้วเราก็จะใส่นะครับ แล้วก็จะเอาเจื้อเหยาะนะครับ เหยาะลงไปในถุง แล้วก็นำไปบ่มนะครับ ไปวางไว้ในตี้ร่มนะครับ เพื่อหื้อเจื้อมันเดิน หื้อมันเดินเต็มไอ้เนื้อข้าวนี่นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ข้าวเฮานะครับ ก็น่าจะพอดีแล้วนะครับ มีความอุ่นๆ นิดๆ นะครับ แต่บ่ฮ้อนถึงกับฮ้อนจัดนะครับ น่าจะใส่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดูวิธีการใส่นะครับ ใส่นะครับ เปิดฝานะครับ ครับ มันก็จะมีจุกอยู่นะครับ นี่นะครับ มันจะมีฝามันจั้นนะครับ เปิ้นเจาะฮูมาหื้อเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเขาก็จะหยดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นนะครับ แค่นี้นะครับ เล็กน้อยแค่นี้นะครับ ก็พอแล้วนะครับ จากนั้นเขาก็จะมามัดถุงนะครับ ครับ มัดถุงนะครับ มัดถุงให้แน่นนะครับ นี่นะครับ ครับ เขาก็เขย่าเขย่านิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เจื้อมัน นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเขาก็ใจ๊ไม้จิ้มฟันนะครับ แตงตรงตี้ใก้กับตี้เฮาจุกนะครับ ตี้เฮาเอาหนังยางมัดนะครับ แตงสักหลายๆ ฮูก็ได้ครับ 10 ฮู 20 ฮูก็ได้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แตงตรงนี้นะครับ ใจ๊ไม้จิ้มฟันแตงตรงนี้นะครับ 10 ฮู 20 ฮูก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปวางไว้ในตี้ฮ่มนะครับ วางไว้ในตี้ฮ่ม เพื่อบ่มเจื้อ หื้อเจื้อมันเดินนะครับ นี่นะครับ ทำการวางไว้ในตี้ฮ่มนะครับ แผ่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาไปแผ่จะอี้นะครับ วาง แผ่จะอี้เพื่อให้เจื้อมันเดินเต็มนี่นะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการ เอาเข้าใส่ถุงแล้วก็ เหยาะเจื้อลงไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปวางไว้ในที่ห่มนะครับ เพื่อบ่มเจื้อให้เจื้อมันเดินนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับ วิธีการวางนะครับ ผมก็จะวางอย่างนี้นะครับ ครับดูนะครับ มันจะแผ่ให้แบนๆนะครับ แล้วก็วางไว้ที่ห่มเอี้ยครับ เป็นนั้นว่าเซตขั้นตอนนะครับ จากนี้เขาก็มารอนะครับรอดูว่า เจื้อ จะเดินก่อนนะครับ ถ้าเจื้อเดินกับให้มันเดินเต็มนี่นะครับ เดินจนเต็มในเม็ดเข้านี่หมดก่อนนะครับ แล้วเขาถึงจะเอาไปใจได้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่า มันจะเป็นจะได้นะครับเนาะ เรามาดูกันต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เซตขั้นตอนแล้วนะครับ การเพาะ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ จากนี้ไปเขาก็ ต้องรอนะครับ รอดูว่า มันจะเจื้อมันจะเดินก่อนนะครับ ถ้าเจื้อมันเดินนะครับ ก็ให้มันเดินเต็ม เม็ดข้าวนะครับ เม็ดข้าวสวยแน่นนะครับ เต็มถุงแน่น เขาถึงจะเอาไปใจได้นะครับ มารอดูก่อนต่อไปนะครับ สัก5 วัน 7 วันนะครับ เพราะว่าเขาจะได้เอาเชื้อราตัวนี้ไปใจในนาข้าวก่อนนะครับ ก็ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืม กดให้กำลังใจด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อบ่ให้พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เพื่อจะ ได้ทำคลิป ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงที่อี้ก่อนนะครับ ก็มาติดตามดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ